สบายดีนะครับ สวัสดีนะครับ สาวสอนนารีอินทิศนะครับ เพิ่นบินตรง เอ๊ะรู้สึก เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราจำไม่ได้ ยินดีต้อนรับนะครับคุณ แต่ว่าเราไม่ได้ค่าแรงสองแรง เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำงาน แต่ว่าทางบริษัทก็จะให้เป็นวันหยุดเฉยๆอีกหนึ่งวันเนี่ย นะครับไอ้สวัยนะครับเพิ่นอยู่ จำปาสักนะครับเพิ่นก็เข้ามาชมน้องบ่อยๆนะครับบ่ได้เห็นกับเพิ่นเป็นนะครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ไม่ทราบว่าพระอาจารย์อยู่ ต่างจังหวัดไหมครับ ตอนนี้ นะครับ ขอให้อ้ายให้เอื้อยให้พี่ให้น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมทั้งตอนไลฟ์สดและหลังไลฟ์สด แล้วก็ทั้งไม่ได้เข้าชมนะครับยินดีต้อนรับนะครับ แล้วมีสาวตีบคำคงดี แล้วก็สาวน้อยบัววรพรหมวงศ์นี่ พ่อหวันอินทวงศ์นะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับอ้ายอนุชิตคำบุญจากอุบลราชธานี สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะไปสนับสนุนเขา เพราะฉะนั้นเราต้องโปรโมทเฉพาะคนทำดีนะครับ อย่างน้องสมคิดพรหมจรรย์เพิ่นกำลัง ก็ มันจะค่าเช่าถูกนะครับ ถ้าอยู่หลายคน แต่เรื่อง ความปลอดภัยเรื่องประเภทด้วยนะครับ เห็นบ่าวบ้านนาชัดเจนไหมเอ่ย น้องทัดสอนจันสมุทรนะครับเพิ่นอยู่แขวง แล้วสุดท้าย ลิงที่มันสู้ทรมานมาน่ะ หลบ ภัยหลบทุกอย่างอเมริกานะครับ สบายดีสวัสดีนะครับ สาวบูสารีวงศ์อันนี้กำลังเข้ามาจากอเมริกานะครับ การเงินเดือนหลายหมื่นนะครับ แล้วก็เพื่อนคนหนึ่งก็เป็นผู้ รองผอ.นะครับ นะแลนด์เมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับ ขอขอบคุณคุณแสงนะครับ แสงมณีศักดิ์นะครับ รีนะครับจำลองนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชมนะครับ แล้วขอขอบคุณ ไอ้เพิ่นว่า ตาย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 สาวน้องคงดีจากอเมริกาเพิ่นว่า ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ติดอักเอ่ยท้องคนเดียว แต่รักสองรักสามรักสี่นั้น เป็นรักให้เพื่อนให้มิตรให้น้องให้ หลายอย่างนะครับ แต่ว่าออสศรีชัยศรีสวัสดิ์ ท่านกับผมนะเป็นเพื่อนกันนะครับ เพื่อนเรียนจบปริญญาตรีก่อนบ่าวยังไม่มีความฮัก ยังไม่ได้ให้ความฮักใคร ยังไม่ได้ให้หัวใจใคร ยังไม่เราฝากความหวังให้เขาไปจีบแทน <laughs> แต่ไอ้ปีเตอร์ไม่เป็นเพราะว่าไอ้ปีเตอร์เป็นคนฮักเดียวใจเดียว เป็นอย่างน้อคือจังบ่าวอยู่ข้างๆเจ้ามาสิหายากแท้สั้นแล้ว โอ้ยนี่แหละเนาะ หลักๆบ่าวดื่มนมแน่นั่นแน่ เขาก็จะซื้อนมกล่องมาให้คนละนมคนละกล่องกล่องหนึ่งก็ประมาณอ้ายสิทธิชัยเพิ่นบอกว่ามื้ออื่นจ้า วันนี้ยายเพิ่นก็โทรเห็นบ่าวบ้านหน้าคนขี้หายเนาะ คนเฮาบางเทื่อในภาพนี่เจ้าว่าข่อยดอเลอ เห็นตัวจีกนะครับ <laughs> แล้วก็สาวบวรพรหมวงศ์ตอบสาวสอนนารีอิน ทิศว่าถ้า สาวสอนเอานาวันวิสาขบูชา แล้ววันปีใหม่สากลวันปีใหม่ไทยอย่างนี้ และอีกวันรัฐธรรมนูญ วันงานแต่งเผื่อนบ่าวก็ได้ไปร่วมเมื่อประมาณ10 ปีผ่านมานะครับสนุกมากนะครับ น้องๆแต่ละคนเขาเรียนหมอนี่ต้องใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษใช้ตัวย่อเยอะมากนะครับ เก่งสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้เขียนภาษาอังกฤษได้พูดภาษาอังกฤษได้ทั้งหมดเลย ข้อมูลการสอนตั้งแต่10 20 ปี 30 ปีที่แล้วอยู่นั้นมันหายเกลี้ยงหมดเลย ไปหาร้าน ที่อยู่ตรงนั้น ก็กราบนมัสการนะครับ พระอาจารย์ชิริเชษฐ์พงษ์รันนะครับท่านเข้ามาอันนี้คือบางบริษัทนะครับแต่บางบริษัทอย่างสมมติบริษัทที่บ่าวทำเนี่ย สมมติว่าวันนั้นเป็นวันนักขัตฤกษ์นะครับประเทศออสเตรียนี่สวยงามแต่ดูแล้วน่าจะอากาศเย็นมากนะครับ สาวสอนนารีนะครับแล้วหลังจากเรียนซ่อมโทรศัพท์เสร็จ บ่าวก็ไปเรียนซ่อม ไอ้อันนี้แหละโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์มีเพื่อนเราหลายคนนะคุณเอ๋มาจากอเมริกามาจากฝั่งไทยมาจากฝั่งลาว มาจากฝั่งไทยมาจากรับนะครับคุณสุจิมนอยู่ด้านบนมาจากเมืองนอกเยอะมากนะครับมาจากพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องทางอเมริกานะครับ ทำมาค้าขายทำงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ สวัสดีนะครับคุณตุ้ยนุ้ยน่ารักไปตั้งร้านใกล้ใกล้ร้านช่างไหนเนี่ยแน่นอนก็จะเอาขี่งัวขี่ควายนะมาปาใส่ร้านบ่าวแน่นอนนะครับ สาวสอนที่นอกจากอยู่เหนือไทยอยู่เหนือลาวบ่าวจะบอกว่าอยู่ประเทศไหนนะครับท่านจะได้ไปรับชมและว่าไปเยี่ยมบ้านกันได้ไปผูกมิตรไมตรีต่อกันนะครับประเทศออสเตรียทวีปยุโรป สวัสดีปีใหม่นะครับคุณพรล่าพีเคนะครับคุณพรล่าพีเคเนี่ย โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อีก3 เดือนนะเป็นช่างนะครับ แต่ลืมหมดแล้วล่ะ ตอนนั้นเรียนมาจบไปใหม่นะครับจังหวัดนนทบุรี ส่วนการเรียนซ่อมโทรศัพท์อยู่โรงเรียนอะไรสักอย่างในเขตกรุงเทพมหานครร้านอยู่ติดกับตามแหน่ ขนาดอ้ายเว้าถึงหลายเสียงปานนี้ยังบ่มีไผปอนหัวใจดวงหน่อยๆให้เบาสักคนอยู่นี่เนี่ย มันสามารถเอาตัวเองมันรอด แต่ไอ้เจ้าตัวสบายนี่ไม่สามารถเอาตัวเองรอด แล้วสุดท้าย ตัวที่มันเอาตัวเอามันตัวรอดก็ต้องขายในโฆษณานี่ตัวพี่น้อง <laughs> คือบ่าวนะครับบ่าวไปเรียนซ่อมโทรศัพท์เมื่อด้วย บ่าวจะได้ส่วนไหนรู้ไหม ได้ นะครับได้ส่วนไหน ถึงจะเป็นวันหยุดเราจริงสอบติดครูนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับยากมาก เพราะปีหนึ่งหนึ่งคนจบ อะไรนะเอกครูมาเยอะมอนนะครับ สายอมร สมฮัก นะครับหรือว่า น้องปุ้ยอ่างนะครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านของบ่าวบ้านนาด้วยนะครับ พอดีวันนี้ตั้งกล้องตรงหน้า นะครับ บ่าวตอนนั้นกำลังค้างไว้ตอนที่ว่าลิงนะครับลิงมีลูกอยู่สองแล้วก็แฟนของน้องรวมทั้งลูกหลานนะเพราะเพิ่นได้น้องน้อยน่าจะคนสองคนแล้วเนาะ น่าจะโตเป็น มันก็เป็น10ประเทศออสเตรียทวีปยุโรป สวัสดีปีใหม่นะครับคุณพรล่าพีเคนะครับคุณพรล่าพีเคเนี่ย น่าจะ 20-30K นู่นนะครับ เพิ่นบอกว่าเสียงชัดแจ๋วเลยค่ะขอบคุณมากนะครับคุณวันเพ็ญลาวอุด ในระบบคุณออสศรีชัยศรีสวัสดิ์นะครับเพิ่นเป็น ครู น่าจะเป็นครูผู้หลักผู้ใหญ่ทางภาคอีสานและเป็นเพื่อน คันบ่ออกจากบ้าน บ่หูหอมทางเที่ยว ถ้าบ่ไปเฮียนวีซ่า แม้แต่บังเอิญเป็นวันหยุดของเราอย่างเช่นเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ว่า1 เดือนเขาให้หยุดอยู่4 วัน แต่ถ้าใครไม่หยุดได้นะสาวน้อยต้อง เขาเรียกว่าต้องเอาวาดอาสงแหนเจอคนรอๆเจอผู้บ่าวหมอนี่วันนั้นก็ไปเจอหมอสม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรอบห้องของบ่าวบ้านนาด้วยนะคะ ทุกท่านสามารถจังหวัด บึงกาฬหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแต่รู้ว่าอยู่ภาคอีสานนะครับ สาวน้องคงดีจากมีมาสนใจข่อยบาทเนี่ย <laughs> ไอปีเตอร์วงพจันทร์บอกว่าขอให้เฮาฮักกันคือข้าวเหนียวหนึ่งไม้เด้อแม่นแล้วอายจากอเมริกาขอขอบคุณคุณอนุไซไกญาตินะครับ ขอขอบคุณสาวตีบคำคงดีจากสหรัฐอเมริกา ขอขอบคุณ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คุณไม่ได้นะจะบอกให้ ส่วนมากบ่าวจะช่วยครูบาอาจารย์ได้เยอะมาก เพราะว่าพระสงฆ์หลายท่านรู้จักกาคุณสาวตีบคำคงดีก็มาจากอเมริกา สาวโทมัสบุญดีเรือนนาคก็มาจากทวีปยุโรปคือประเทศทวีปออสเตรียบ้านนาก็เช่นกัน รักทุกท่าน แต่ตอนนี้บ่าวบ้านนามอบหัวใจให้ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านเก็บบ่าวไว้เอาไว้ที่ ถ้าเจอความลำบาก เราสบายได้เลยนะครับ แต่ตรงกันข้าม คนที่ไม่เคยเจอความลำบาก คือเกิดมาภาษาอังกฤษได้ สอนภาษาอังกฤษได้ แล้วก็แปลเอกสารเป็นภาษาอังกฤษได้ อันนี้คือความ แต่ที่แน่ๆที่เขาให้นานที่สุดลา3 เดือน คือวันลาทำหมันเนี่ย ผู้ใดสิไปล่าเนาะ เพราะว่าถ้าไปน้องยังประมาณนี้นะ เพิ่นทักทายว่าสบายดีไอ้บ่าวบ้านนา เพิ่นว่าสาวบูสารีวงศ์ยินดีต้อนรับนะครับ สบายดีพี่เปา